หมอเข้าเอาเพื่อนออกมา
โอเคโอเคโอเคครับ
ชุบเพื่อน
หมอชุบครับ
ชุบเพื่อน
ครับ
ชุบได้ฮิว
ขออนุญาตครับ
ชุบชุบเลยค่ะ
ขออนุญาตขออนุญาตครับ
ครับ
ชุบคนนู้นครับหมอ
หลบดิหลบดิ
หมอ
ครับ
ฝากฝากชุบเสร็จแล้วฝากไปบอกด้วยนะ
ทำไมนอกเมืองมันเยอะวะ
ไปเอาศพเพื่อนผม
เคสอย่างเยอะ
เพื่อนผมมาบอกฝากบอกตำรวจด้วย
ก็คิดดูหนึ่งชีวิตกับสามชีวิตแลกอะไรคุ้มแค่นั้นเอง
แลกมาบอกเขา
ตำรวจในบ้านแก๊งเหรอได้ไงอ่ะ
ครับครับครับ
หมอมีเวนเน็ตไหม
ใจเย็นฮะไม่มีครับ
ใช่ใช่อันนี้มันแปดเองอ่ะ
อีกคนอยู่ตรงไหนอะครับ ใจเย็นครับหมอมาดีครับ
เขาบอกไปสอนอครับ
เอาหมอมา
ครับหมออยากเข้าครับ
อ่ะโอเคโอเค
เขาน่าจะเอาเออตำรวจแล้วแหละรอบเนี้ย
โอเคหมอมาดีใจเย็น
ถ้าหมอเข้าผมไม่รับประกันชีวิตหมอ
ครับครับผมผมก็พูดดีๆนี่ครับ
ทำไมศพมันเด้งเด้งลงไปเรื่อยๆเลยเนี่ย คือ
ครับ
เอางี้
ฮะ
เอางี้คุณหมอฟังเงียบทุกคนดิ
หมองง
ถ้าตำรวจช่วยเพื่อนผมได้คนหนึ่งที่โดนอุ้มเอ๋อไปสุดเขาอุ้มพอเอาตัวคืนคนหนึ่งแลกศพกันแค่นั้น
ไม่ใช่ไม่ใช่
สีลมสีลม
เดี๋ยวผม
ไม่ได้เราเสียเปรียบ
น้อง
ฮะเดี๋ยวผมบอกตำรวจให้ครับ ขออนุญาตบอกตำรวจแป๊บนึงนะ
ครับผม
ไอ้เคสตรงหอย